โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่เกม Minecraft ขอนิดหน่อยก็ ไฟล์ตัวเกมเก่ามันหายไปเนาะ ก็เดี๋ยวก็สร้างลูกใหม่เลยแล้วกันป่ะ ทุกคนก็ จะมาเปิดแสงพิกัด ก็เปิดนี้ให้หมดเลย แล้วก็ใส่ texture pack อันนี้ไป dungeon แล้วก็ถอดสว่าง ก็ลงแค่นี้แล้วกัน โอเคแล้วก็กด เริ่มได้เลย โอเคทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวก็ไปตัดไม้ก่อน โคตรโล่งเลยตรงนี้ โล่งมาก เอาจริงไม่จะอัดคลิปตอนตี 5แต่พี่ ตื่นสาย ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลา 7 โมงแล้วมั้ง นี่ไง 7:33 คลิป Roblox ก็แบบอาจจะลงน้อยนิดนึงนะทุกคน เพราะแบบ อันเนี้ย โทรศัพท์พี่มันก็แบบไม่ค่อยดีแล้วอะ พี่ใช้มาหลายปีแล้ว พี่ใช้เครื่องนี้ตั้งแต่พี่อยู่ป.6 แล้วเนี่ย ก็เวลาเล่นเกมมันก็จะกระตุกนิดนึงเล่น Roblox กันนะ แต่ Minecraft มันก็กระตุกอยู่นะ มันก็กระตุก ก็ พี่ก็อยากเปลี่ยนเครื่องมาอยู่แหละแต่ มันแพงไงเข้าใจไหมโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอะ น้ำอะไรเนี่ย วัด อ๋อ มันบั๊ก อันนั้นมันเป็นไบโอมนั่นน่ะ น้ำ ไบโอดูดิ มีเอมเมอรัลด้วย นี่เป็นเหมืองแฮะ เราจะไม่ลงเหมือง เราจะไปหา dungeon เพราะ dungeon มันมีเพชรข้างบน สุดเลย บาง dungeon นั่นนะ ข้างบนน่าจะเป็นบึงป่ะ ไบโอมบึง อ๋ออันเนี้ยน้ำมันเป็นแบบเนี้ย น่าจะใช่แหละ โอ้ย คิดแล้วผมก็จะพยายาม หาแมวที่มันไม่แหลกมากก็จะมาลงเนาะ เครื่องนี้พี่ก็ซื้อมา 2,900 กว่าบาทอะ 2,999 แหละ มันก็พี่ใช้รุ่น Redmi เนาะ มันก็ดีอยู่หรอก แต่คือเนี่ย บั๊กมันเยอะ บั๊กในเครื่องอะ บั๊กเกมแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันอะ คือพี่เล่นเกมอะ ใครเคยเล่นเกมไอ้นี่มั่ง ดราก้อนนาจา นั่นแหละพี่เป็นเกมที่พี่โคตรชอบอะ แล้วคือแบบพี่เล่นไปเล่นมาใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆหน้าจอมันก็ดับ เออไม่ใช่ดิ มันก็ไม่เชิงว่าหน้าจอมันดับอะ หน้าจอมันดำแต่คือแอปยังใช้ได้อยู่อะ ไอ้ตรงเนี้ยมันยังใช้ได้อยู่ไง มันยังเลื่อนได้อยู่ แต่มันแบบ คือมันก็แบบ เล่นไม่ได้ เข้าใจไหมว่าหน้าจอมันดำอะ แล้วมันก็ค้าง แล้วมันก็แบบไม่ได้ออกด้วยนะ มันก็อยู่อย่างนั้นอะ คือพี่ก็มันก็มีวิธีแก้อยู่หรอก แต่แก้แล้วก็เป็นเหมือนเดิม ก็คือการลบแล้วโหลดใหม่ แต่มันก็เป็นเหมือนเดิมมันแหละ พี่ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวค่อย ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเล่น ก็พี่ก็เลยตัดสินใจไปอย่างนั้นก็แบบ คือพี่โคตรชอบมันสนุกดีด้วย ตอนนี้พี่ เล่นล่าสุดก็น่าจะเวล 57 แล้วอะ จะ60 แล้ว คือพี่ชอบเกมข้าวมันแบบมีระบบเยอะไง มันมีระบบสร้างบ้านแล้วก็ระบบคุยระบบเก็บเลเวลอะ พี่ชอบเกมแนวนี้ MMORPG MMORPG เนี่ยพี่ชอบ มันสนุกดี แล้วอย่างภาพมันก็โคตรสวยอะ เดี๋ยวก็มีรูปที่พี่เล่นด้วยเนาะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู นี่เนาะ อันนี้พี่รูปถ่ายเอาไว้ รูปที่ถ่ายเอาไว้ทำไอ้นี่สตอรี่เฉยๆไม่มีอะไรหรอก เพราะมันสวยดีไง ตอนนั้นก็ว่างอยู่ด้วยไม่มีอะไรจะทำ แล้วก็มีระบบตกปลาด้วยนะถ้าจะไม่ผิดอะ ดีมากๆเลย มีระบบคุยระบบตกปลาเยอะแยะอะ รวมแล้วก็คือสนุกอะ พี่ก็แบบชอบมากเลยด้วย ลงเมืองดีไหมทุกคน ลงแล้วกัน อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องปักท็อต สวัสดีซอมบี้ โอ้ยจะตาย ทำเตาเผาก่อนละกัน จะได้ย่างเนื้อกิน เกมที่พี่มีเพื่อนเล่นก็น่าจะเป็นเกม Free Fire นะพี่ก็เล่นอยู่แต่พี่ลบทิ้งไปแล้ว เลิกเล่นไปแล้ว นานแล้วด้วย หลายเดือนแล้ว พี่ก็อยากอัดแต่คือแบบ มันพี่ไม่อยากเล่นแล้วอะ พี่ไม่ค่อยมีกำลังใจเล่นเท่าไหร่ ก็เนาะ ส่วนคลิปคือที่พี่เพิ่งอัดเนี่ยที่ไม่ได้ลงคลิปหลายๆวันเนี่ย คืองานมันเยอะเนาะที่โรงเรียนงานก็เยอะ ทั้งการบ้านทั้งรายงานเยอะแยะไปหมด พี่ก็ทำอยู่เนาะ ส่วนคลิปก็ทำอยู่แหละ ไม่ได้หายไปไหนหรอก แล้วก็พยายามทำให้มันแบบ entertain ให้มันแบบสนุกไงแต่คือแบบ มันไม่ค่อยมีคนดูพี่ก็เลยแบบ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ แต่พี่ก็จะทำไปเรื่อยๆแหละ คลิปนี้พี่ขอแค่10ไลค์ก็พอแล้วเนาะ10ไลค์ก็มีกำลังใจแล้ว คลิป Roblox พี่ก็จะทำอยู่แหละ ทำอยู่แหละ ทำยังไงก็ทำ รอหน่อยแล้วกัน รอหน่อยแล้วกันเนาะคลิป Roblox เดี๋ยวก็หา map ที่มันแบบ ไม่ค่อยแหลกมากเท่าไหร่มาอัดให้ละกัน ตรงนี้ไม่ได้ ใครอยากเล่นไมค์ครับกับพี่ก็เล่นได้นะพี่ไม่ได้ว่าอะไร ได้ออกคิวด้วยเล่นไมค์ครับกับพี่เนี่ย เพราะพี่เป็นคนเล่นไมค์ครับบ่อย แล้วบอกพี่ก็เล่น พี่ก็แทบไม่ค่อยได้เข้าในช่วงนี้เพราะงานยุ่งมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกจากถ้ำไปก่อน ไปเลย พี่ไม่ได้ลงหมดอันนี้มานะไม่ลงหมดอะไรมาเลย ไม่ลงหมดแค่ดันเจียนกับไอ้นั่นที่เอง ข้างบนน่าจะเป็นบึง ไปอีกฝั่งดีกว่าเห็นมีอยู่นะ อีกฝั่งหนึ่งอะ ถ้ำก็เยอะ ขอไม่ลงแล้วกัน นู่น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  คลิปนี้ไม่ค่อยดีเลยอะ พี่ก็ทำคลิปไปแนะนำนะเนี่ย โอ้ยดินผ่านแนะนำตัวแล้วเนาะ ก็ไปดูกันได้ พี่ไม่ค่อยชอบพูดชื่อตัวเองเท่าไหร่ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน เฮ้ยยังไง dungeon ใช่มันคือ dungeon ทุกคน ถ้าไปหาข้อมูลมา dungeon นี้จะมี creeper อยู่ใช่ปะ มั้ง ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ถ้าใครอยากเล่นก็ มันมีอันนี้อยู่เนาะ พี่ก็ไปโหลดมาในแอป2แอปนี้เนาะไปหาดูกันได้ ขึ้นไว้ให้ เฮ้ยตรงนี้น่าทำเป็นบ้านมากเลย แต่ก็ มันเป็นกลุ่มๆอ่ะ น่าสร้างบ้านดีนะน่ามาแคมป์ตึกตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยทุกคนถือว่าใช้ได้เนี่ย ก็เป็นซากโบราณเก่าๆแหละโบราณสถาน คือเราว่าเราแคมป์อยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า ไม่ต้องเข้ามา ทำเตียงก่อน พี่ยังโสดอยู่ ก็อยากมีแฟนเหมือนกันแต่ หาไม่ได้สักที พี่ก็หาได้แหละ ปีที่แล้วพี่ก็ มีผู้หญิงมาเข้าหาเยอะแต่ ก็เนาะก็มีคน ปีที่แล้วพี่ก็มีคนนี่เนาะมีแฟนแต่ เลิกไปแล้ว เอ้านี่ไงกล่อง โอ้โหแม่งแอบซะ แอบแบบโอ้โหไม่รู้เลยอะ แอบโคตรเนียนนะทุกคน ใครเล่นบอลนี้ก็ต้องดูดีๆนะ มีอีกไหมเนี่ย ดันเจี้ยนนู้นมีอีกแน่ๆ นอนได้แล้ว ทีนี้ก็รู้ว่าจะยาวหรือเปล่า มีก็เล่นเพลินนะ ก็ดูอีกดันเจี้ยนหนึ่งละกัน นี่แมงมุมแมงมุมไม่ทำร้ายเราตอนเช้า นี่ยังไง มีเศษขยะอะคาเดมี่ เต็มไปหมด ตรงนี้เป็นบล็อกดินสงสัยมากเลยมันคืออะไร เป็นแค่บล็อกดินเหรอ โอเค ก็โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะสำหรับ คลิปหน้าดูเจอใหม่เลยครับผมบ๊ายบายไปแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะไปทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ